โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับปักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมสองปีนั่นเองนะฮะทุน200นะวันนี้นะครับผมมาดูมาดูว่าเป็นไงนะครับผมนะฮะมาเลยเปิดแรกวายมาก่อนเลยครับผมมาดูอุ้ยวายตัวแพงด้วยเอ้ยไม่ใช่วายเอ้ยหมายคูณโอ้หนาคูณ25ครับผมเบาๆ450 แบบไปนี่ครับผมมาดูซูเปอร์เมกาวินไปนะฮะไหลไปอุ้ยคูณแพงซะด้วยรอบนี้ยังไงสองสสิบบาท อ้คูณสีเน้นเน้นไปเกบาทโอ้โหตัวจ่ายน้อยมาเรียบร้อยคอมโบน,นี้สามบบาทนะครับผมอุ้ย ล้างกระดาษมาหนึ่งทีโคสวย มาเด็คนดูพันสองก็สรุปใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดส r i ครด้วยแล้วกันนะครับผมอุ้ยสี่ร้อยเก้าสิบห้าคูณสี่สิบห้าแล้วด้วย มาจัดไปอีกครับผมสอ0พัน่งรอุ้ยแต่ก็ตึงเลยรอบนี้ ตะลงตะละดอกยิ่งตัวจ่ายยิ่งคูณเยอะดิโอ้โหแต่โคตรเวอร์มาสแกนสามตัวสองตัวตัวที่สามมาหรือเปล่านะรครับผมมาดู ไม่ลงสามร้อยเก้าสิบบาทนะฮะไหลไปอุย้ยโคตึงอื้อหือเน้นเน้นไปดี จบความบอดนี้ก็พอเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมตายโคตรเยอะนะวันนี้สำหรับเก็บซอมบี้นะฮะก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไ like, ลค์กดแชร์กดซับสไคร e ด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็นะกำไลเน้เนๆไปแล้วนะครับผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมดูสวัสดีครับ